เขาเนี่ยนะครับทำราดหน้าเนี่ยเป็นจานยักษ์ครับแต่จานยักษ์อย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอต่อความน่าทึ่งของรายการของเราครับเขายังมีนะครับส่วนผสมที่ใส่เข้าไปอย่างเช่นอาหารทะเลครับนั่นคือกุ้ง lobster ไม่ลองก็ไม่ได้แล้วนะครับตามผมเข้ามาเลยดีกว่าครับ ร้านแป๊ะราดหน้ามหาชนนะครับแรกๆเนี่ยก็ขายแต่ราดหน้าอย่างเดียวแต่ด้วยความคิดของพี่ปุ๊บปั๊บครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านนี่เนี่ยนะฮะก็มีไอเดียแหวกแนวและก็แตกต่างด้วยครับเลยสร้างจุดขายให้กับร้านครับหลังๆก็เลยเป็นที่มาของจานราดหน้าจานโตแบบนี้ครับและราคาเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะสูงลิบแบบนี้ด้วยครับซึ่งตั้งแต่มีเมนูราดหน้าซีอุสเนี่ยนะครับหรือว่าราดหน้าจานยักษ์เนี่ยนะครับก็ยิ่งขายดีเป็น double ก็ว่าได้เลยครับ โอ้โหจานเบ้อเริ่มเลยฮะคุณผู้ชม โอ้มาทั้งทีเนี่ยเห็นราดหน้าจานยักษ์แบบนี้จะไม่สั่งก็กระไรอยู่นะฮะเดี๋ยวลองสั่งดูพี่ครับพี่ครับครับสั่งอาหารนะฮะเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นราดหน้าจานยักษ์พี่
ครับ
จานเท่าไหร่ฮะ
จ้าสั่งพังมาครับ
สามพันบาท
ครับผมครับ
สามพันบาท ราคาไม่ธรรมดาเลยนะฮะอืมเอามาทั้งทีนะครับก็ต้องสั่งหน่อยผมเอาแบบเมื่อกี้จานหนึ่งนะพี่
ครับผมครับ
จานหนึ่งนะโอเคเอาล่ะสั่งเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูไม่รู้ว่ากินแล้วจะห่อได้หรือเปล่า ช่วงเวลารออาหารมาส่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าครับอยู่ทางซ้ายมือของภาพนะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อชื่อเล่นชื่อปุ๊บปั๊บพี่
เอ้าพี่ชื่อปั๊บแล้วทำไมชื่อร้านชื่อแป๊ะล่ะฮะ
เอาชื่อคุณพ่อมาตั้ง
ครับผม พี่ปั๊บเนี่ยเป็นคนตั้งร้านนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับกี่ปีแล้วพี่
ครับ ร้านตรงนี้สามปีเองพี่
ราดหน้าจานยักษ์เนี่ยพี่
ครับ
เป็นชื่อเมนูว่าอะไรนะฮะจริงๆแล้ว
ราดหน้าซีอุส
ซีอุส
ซีอุสเป็นแบบ ที่ใหญ่ที่สุดใน
ครับ
ทะเลอะไรเงี้ยแบบว่าอย่างนั้นนะเป็นเจ้าทะเลครับ
ครับผม ถ้าพูดถึงแป๊ะราดหน้าเนี่ยนะฮะคนเขาจะนึกถึงอะไรครับพี่
ไปราดหน้าเหรอ แพงแพง
พูดงี้เหรอ
<laughs> บางคนไม่ยังไม่ได้มาลองอ่ะ
ครับผม
ถ้าคนที่เคยมาทานนะ
ครับผม
ก็จะรู้ว่ามันโอมัน โอเคอ่ะ
มันโอเคมันคุ้มค่ามันคุ้มค่า
ในแปดสิบบาทเนี่ยครับ
ความไม่ธรรมดาของร้านแป๊ะราดหน้าเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ที่รสชาติของอาหารครับและก็ไม่ได้อยู่ที่ความหลากหลายของเมนูแต่มันอยู่ที่วัตถุดิบครับที่เอามาใส่ลงในราดหน้าและก็ราคาที่อลังการแบบนี้นั่นเองครับ ทำไมพี่ถึงเลือกของแพงๆมาใส่เมนูพี่ครับ
ลูกค้ามาเนี่ย
ครับพี่
มาบางคนมาจากต่างจังหวัด
ครับ
มาไกลๆอย่างเงี้ยผมอยากให้เขาประทับใจอะ
ครับทำไมมันถึงพิเศษแล้วก็ใหญ่กว่าเมนูอื่นนะฮะ
ของของนอกเยอะอะ
ของนอกเยอะคือพวกส่วนผสมเนี่ยนะพี่
พวก วัตถุดิบของนอกเยอะมากพวกปูอลาสก้า
ครับผม ครับ
กุ้งล็อบสเตอร์
ครับผม
เป๋าฮื้อหอยแมงภู่นิวซีแลนด์
ครับ
มีหนวดปลาหมึกอีก
ครับผม
หมึกยักษ์อีก
ครับผมกุ้งตัวหนึ่งเท่าไหร่พี่ lobster
กุ้งเป็นโลโลละตก เก้าร้อย แล้วก็อย่างกุ้งแม่น้ำโลนึงก็พันสี่นะ
ครับผม แล้วขายเนี่ยเมนูหนึ่งจานหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
สามพัน
สามพันคือเท่านี้เลย standard เลย
อ่าตอนแรกเลยนะตอนแรกเริ่มจากสามร้อยก็ไม่นึกว่าจะมีคนกิน
ครับ
ไม่นึกว่าจะมีคนกิน ก็แล้วค่อยเพิ่มมาเป็นห้าร้อยแต่เราก็เพิ่มวัตถุดิบมานะแล้วก็เป็นราดหน้าบริโลกพันห้า
ครับ ครับ โอ้ราดหน้าบรรลือโลกครับพี่ปั๊บครับ
โลก ราดหน้าโพไซดอนนี่ก็ ดีแล้ว
ฮะจานเท่าไหร่พี่โพไซดอน
สองพัน
สองพัน
แล้วแล้วมันก็เริ่มอยู่ตัวแล้วไงเฮ้ยก็มีเริ่มมีคนทานก็เลยมาเป็นราดหน้าซีอุสสามพันสามพัน
ครับผม แล้วอย่างนี้พี่คนมากินเนี่ย เวลาเขามาสั่งในส่วนใหญ่เขาสั่งเมนูอะไรฮะ
คือว่ามันเป็นมีตั้งแต่สามสิบห้า
ครับผม
อย่างถ้ามาคนเดียวราดหน้าทะเลเนี่ย
ครับ
ผมแนะนำร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
กำลังดี
ก็กำลังดีจานจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วไอ้จานใหญ่ๆจานยักษ์เนี่ยพี่ เวลาเขามากินกันเนี่ย ปกติกินกันกี่คนฮะ
เอาไซส์ผมไหม
เอาได้ได้ได้เอาไซส์พี่นะเอาไซส์พี่นะ
<laughs> ไซส์ผมเหรอสามคนก็อยู่หมัดแล้ว
อ่ะถ้าบางคนไม่มีตังค์นี่กินได้ไหมอะ
สบายเลยพี่ผมต้อนรับทุก
ทุกทุกระดับเลยนะ
ระดับเลยไม่
คือกินได้หมด
ขอให้มาเหอะ
ขอให้มา โอ้โหเริ่มเลยฮะ เอาเลยครับพี่วางเลยครับ วางเลยครับ โอ้ยขอบคุณมากครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ราดหน้าซีอุสครับ สามพัน บาทเท่านั้นครับ อย่างที่บอกว่ามีส่วนผสมเยอะมากมายเลยครับ อย่างเช่นกุ้ง lobster ครับที่ตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำครับนี่ก็ใหญ่พอกันเหมือนกัน มีหอยนะฮะ แล้วมีปลาหมึกครับ มีหนวดปลาหมึกยักษ์ด้วย มีปูครับ เป็นปูม้านะครับ เอาเป็นว่าเยอะฮะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ย ผมขออนุญาตทานแล้วนะครับ ไปครับ ไม่รู้หมดหรือเปล่า แต่ต้องลองดูครับ เดี๋ยวเอาหอยก่อนฮะง่ายสุดเลย อืม อร่อย ไม่คาวด้วย ไปเป็น ปลาหมึกนะหนวดปลาหมึกยักษ์ รวมดูครับความใหญ่ของปลาหมึกนะ มันเกือบเท่ามือเท่ามือเด็กได้นะเนี่ยใหญ่มากครับ ต่อไปกินกุ้งแล้วกันขอใช้มือเลยนะมาดูกัน อืม นี่นะฮะสวยๆงามๆเลยเนี่ย ต้องลองดู วันนี้บังเอิญมากครับคุณผู้ชมครับซึ่งมีพี่ๆที่เป็นลูกค้าร้านนี้เนี่ยนะฮะสั่งเมนูจานยักษ์เนี่ยนะครับสองจานด้วยกันเดี๋ยวไปคุยกับพี่เขาหน่อยดีกว่าราดหน้าซีอุสใหญ่ยักษ์เนี่ยสองจานหมดแล้วฮะพี่
ไม่น่าหมดครับ
โอ้โหแล้วทำไมสั่งมาสองจานแล้วฮะ
ก็พอดีพาพวกอ่าผู้ใหญ่มาทานก็อยากจะให้ให้ได้
ครับผมเต็มที่ใช่ไหมฮะ
มาแปะก็ให้ให้รู้ว่าแปะ
ครับผม
อลังการขนาดนี้ครับ
นี่ว่าคิดว่าทานหมดไหมฮะ
แต่ไม่ไม่ไม่หมดแล้วครับ
<laughs> พี่บอก ผมนึกว่าพี่แบบหมอมั่นใจผมหมดแน่นอนแบบนี้ไม่หมดหรอกโอ้โหคนอื่นบ้างคนอื่นผมถามคิดว่าหมดไหมฮะ
ทั้งหมดก็ไม่ใช่คนแล้ว
หมด <laughs>
อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูผัดไทยห่อไข่นะคะ หูหน้าตาน่าทานมากมีการตกแต่งจานที่สวยงามมาเลยนะคะ และที่สำคัญมันเยอะมากปริมาณมันเยอะมากมันไม่ได้ห่อไข่แบบเล็กๆ ได้เวลาทานแล้ว my friend ที่นี่นะคะ คุณแม่สมตรงบอกไว้ก่อนเลยว่า ให้ชิมก่อนปรุงนะคะเพราะรสชาติเขาครบมาแล้วทั้งเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานนะคะ กุ้งเน้นๆ